สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูของว่างอร่อยๆมาชวนทำค่ะ แอปเปิลริงนะคะ ที่ทำเสร็จออกมาก็คือหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ที่สำคัญทำง่ายมากค่ะ ไม่ต้องตวงส่วนผสมด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูกันเลยค่ะ เตรียมแอปเปิลนะคะ สีไหนก็ได้ แอปเปิลแดงหรือเขียวก็ได้ตามชอบค่ะ แล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบนะคะ น้ำเย็นจัดค่ะ และก็ผงอบเชยเท่านั้นเองนะคะ ขั้นตอนแรกของพี่ก็จะผสมแป้งไว้ก่อนเลยค่ะ อย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะคะ ในสูตรการทำวันนี้จะไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เราจะทำตามปริมาณแอปเปิลที่เราจะทอดกันเลยค่ะ วิธีผสมแป้งก็ง่ายๆนะคะ ใส่แป้งลงไปค่อยๆทยอยเทน้ำเย็นจัดลงไปผสมค่ะ ถ้าใครชอบกลิ่นอบเชยก็ใส่ลงไปตอนนี้ได้นะคะ ของพี่ใส่ไปนิดหน่อยแบบนี้ค่ะ คนแป้งและน้ำให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆทยอยเทน้ำเย็นลงไปแบบนี้ค่ะ แป้งที่เราต้องการคือไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่หนืดเกินไปนะคะ ลองใช้นิ้วจุ่มดูก็ได้ค่ะ หรือว่าช้อนที่เราคนนี่แหละค่ะ จุ่มลงไปนะคะ ถ้าแป้งไม่หยดลงทั้งหมดก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ แป้งที่ผสมได้ที่แล้วความหนืดความข้นก็จะประมาณนี้นะคะ ลองจุ่มดูค่ะ ถ้าไม่ไหลลงทั้งหมดก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ตอนนี้แป้งเสร็จไปแล้วเราจะมาหั่นแอปเปิลกันค่ะ วิธีการหั่นแอปเปิลก่อนที่จะหั่นซับน้ำให้หมดก่อนนะคะ ถ้าไม่ซับน้ำเดี๋ยวเวลาทอดแล้วจะแตกกระเด็นใส่ค่ะ ความหนาที่จะหั่นนะคะ หั่นเป็นแว่นแบบนี้หนา1เซนค่ะ เดี๋ยวพอหั่นเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเจาะรูตรงกลางนะคะ เอาเม็ดออกไปก็จะได้เป็นวงกลมค่ะ ก็คือแอปเปิลริงของเรานั่นเองนะคะ วิธีเจาะก็ง่ายๆค่ะ ใช้เป็นหัวบีบนะคะ ขนาดเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้ค่ะ จะได้ไม่เปลืองเนื้อแอปเปิลนะคะ เจาะลงไปกดลงไปแบบนี้ค่ะ เจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วคลุกแป้งไว้แบบนี้เลยค่ะ แอปเปิลจะได้ไม่ดำนะคะ เดี๋ยวพี่ขอตัดไปหั่นแอปเปิลสีแดงก่อนค่ะ นี่นะคะ แอปเปิลแดงก็หั่นเสร็จเรียบร้อยคลุกลงไปรวมกันแบบนี้เลยค่ะ ให้แป้งติดทุกชิ้นแบบนี้นะคะ ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนค่ะ แรกๆก็จะเป็นไฟแรงก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็หรี่ไฟลงค่ะ เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ตอนนี้น้ำมันร้อนเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะหรี่ไฟลงค่ะ นำแอปเปิลลงทอดนะคะ หม้อที่ใช้ทอดวันนี้อาจจะเล็กนิดนึงนะคะ ทอดได้ประมาณ 5-6 ชิ้นค่ะ ใส่ลงไปแรกๆแบบนี้ไม่ต้องคนนะคะ ปล่อยให้เขาลอยขึ้นมาเองค่ะ ถ้าน้ำมันร้อนเต็มที่แล้วเขาจะลอยขึ้นง่ายๆนะคะ น้ำมันร้อนเต็มที่ไม่ได้หมายความว่าร้อนจนควันขึ้นนะคะ ประมาณ 80 องศาก็ใช้ได้แล้วค่ะ จะทอดทั้งหมด 2 รอบนะคะ รอบแรกเราจะเอาแค่เหลืองอ่อนๆแบบนี้แล้วตักพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ทอดส่วนที่เหลือให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วจะกลับมาทอดรอบที่ 2 กันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอย่าลืมนะคะ การทอดรอบแรกเอาแค่เหลืองอ่อนๆตักพักได้เลยค่ะ พี่ขอตัดมาตอนทอดรอบ2เลยละกันนะคะ ใช้น้ำมันเดิมเลยค่ะ แค่เร่งไฟเป็นไฟกลางนะคะ รอบแรกเราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ แต่รอบนี้เราจะเร่งไฟขึ้นนะคะ วิธีทอดเหมือนกันค่ะ รอบ2นี้จะใช้เวลาทอดไม่นานนะคะ เพราะว่าสีของเขาจะค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถ้ากรอบดีแล้วสียังไม่ได้ที่ไม่ได้ตามที่เราต้องการก็รอให้สีเกือบเข้มนะคะ ค่อยตักออกค่ะ คนบ่อยนิดนึงค่ะ จะได้สีสวยสม่ำเสมอนะคะ พอได้สีตามที่เราต้องการค่ะ ของพี่ได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเอาออกวางแล้วจะเข้มกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ ตักออกพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ เราก็จะได้แอปเปิลริงกรอบๆค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แอปเปิล4ลูกนะคะ เป็นเมนูอร่อยที่ทำง่ายมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมาผสมส่วนของน้ำตาลและผงอบเชยนะคะ สำหรับผงอบเชยถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ คลุกแค่น้ำตาลก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่ผงอบเชยไปนิดนึงเขาก็จะมีความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการคลุกนะคะ คลุกตอนที่ยังอุ่นๆร้อนๆอยู่เลยค่ะ ถ้าเย็นแล้วน้ำตาลจะไม่ติดนะคะ สำหรับความหนาของน้ำตาลแล้วแต่ชอบกันเลยค่ะ คลุกลงไปนะคะ กดนิดนึงค่ะ ให้น้ำตาลติดค่ะ เท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ แอปเปิลริง เดี๋ยวจะมาพิสูจน์เสียงให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ นี่นะคะ ความกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากเลยค่ะ เนื้อแอปเปิลด้านในฉ่ำๆมากเลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ในคลิปนี้ของพี่จะเสิร์ฟพร้อมไอศครีมนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ถ้าใครไม่มีไอศครีมก็เสิร์ฟแบบนี้กันได้เลยนะคะ น้ำผึ้งค่ะ ถ้าชอบก็สามารถราดลงไปได้เหมือนกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำกันนะคะ ไม่ยุ่งยากง่ายมาก แต่ว่าอร่อยฟินๆเลยค่ะ ยังไงดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ